สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแสงแห่งการข้าววันนี้เข้าสู่ช่วง พามาดูพามาเล่นพามากิน แต่เราจะเอาพามาเล่นก็แล้วกัน ของเล่นที่กำลังฮิตแน่นอน Pop It ค่ะ แน่นอนเลยว่าต้องเป็น Pop It เราค้นหาจาก Google แล้วนะคะ ไม่ได้แบบว่าคิดเอาเอง ค้นหาดูแล้วเจอ Pop It เต็มเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลินๆของ Pop It กันนะคะ โอเคนะคะ เราจะใช้พึ่งพึ่งใช้ไอ้ไมค์นะคะ ทุกคนได้ยินกันไหมเนี้ย เนี่ยเสียงฟินอะ เหมือนเสียงจุดประทัดเลยอะ แต่เบาๆหน่อย โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเอาของเล่นชิ้นต่อไปมากันนะคะ ชิ้นต่อไปก็คืออันนี้ค่ะ ก็คือบางคนเขาก็เล่นแหละ บางคนก็ไม่เล่นก็ไม่รู้ว่าจะฮิตไหมอ่ะ แต่ว่า อันเนี้ยชื่อตั้งแม่ตั้งชื่อว่าอะไรนะ
พิงกี้
พิงกี้พ่อจำได้ปรบมือ อันนี้นะคะชื่อ กุชชี่ค่ะ เพราะเรามีตุ๊กตาที่เราชอบ ชอบมันมีสองตัวตัวหนึ่งนะ ชื่อว่ากันจางก็คล้ายๆชื่อหนูแหละหรือหรือเรียกว่าสายใหม่ก็ได้ และตัวหนึ่งชื่อกุช บุชชี่ และตัวนี้หนูก็เลยตั้งชื่อว่า กุชชี่นะคะ ชื่อมังแมนหน่อย ก็ประมาณว่าแสดงถึงอารมณ์เราเลยแหละ ก็คือพอเราเรารู้สึกโอดีอ่ะ ก็ทำหน้านี้ แต่ว่าพอเรารู้สึกว่า กดกดกด อย่างเช่น เฮ้ย มีคนมาแย่งข้าวเราเป็นตัวอย่างนะคะ ขนมเรา เราก็ทำหน้า <laughs> นี้นะคะ และของเล่นชิ้นต่อไปมันเรียกเป็นตุ๊กตา ดีกว่า อันนี้เป็นไหมที่แม่ทำให้ และข้างในเนี้ยมันก็เป็นอะไรนะ มันไม่ใช่นุ่นอะข้างในมันคือ
โฟม
ฮะ
โฟมหรือเปล่า
ไม่ใช่โฟมค่ะ ไอที่อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ย เรียกว่าอะไรหรอ
ไหมไหม
ไหม แล้วก็ยัดไหมเข้าไปอีกเช่นเคยนะคะ มันก็ไม่ได้นิ่มเท่าไหร่ แต่น่ารัก ชื่อน้องฮันนี่นะคะ แม่ตั้งให้ แล้วไปลองดูตัวอย่างมาใน TikTok โอ้ไปแล้วไปแล้ว
มีหางด้วย
หึ
มันมีหางด้วย
มันมีหางด้วยแต่ในแบบมันไม่มีหางแต่แม่ชอบสร้างนั่นแหละ นี่ต่อไป สิ่งที่ทุกคนคุ้นเคย เขาจะออกมาแล้วนะคะ มันก็ คนคนก็เล่นกันแหละแต่ไม่ฮิตเท่า ไอ Pop It นะคะ เนี่ยมันยืดมาก สุดๆเลย เราชอบเล่นอันนี้ที่สุดเลยอยากจะทำยังไงก็ได้ตอนแรกมันไม่ใช่สลามสีขาวนะตอนแรกอะถอดเมสซะก่อน ตอนแรกอะละมันเป็นสลามสีเขียวอ่อนนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกเล่นไปเล่นมามันเริ่มเหนียวเหนียวแล้วเราก็เลยเอาผสมแป้งสักกลางๆอะเสร็จแล้วใช่ไหม สีขาวเฉยเลยอะทุกคนแต่มันก็ยังมีกากเพชรที่ติดมากับมันอยู่ นี่เราไปโชว์ความยืดของน้องเขากันนะคะ โอ้โหยืดได้เยอะเราผสมสลามนะ สามอันนะก็เลยใหญ่ๆหน่อยทุกคนก็ คงรู้แหละเราผสมมั่วจน เกณฑ์กลายเป็นสีนี้แหละค่ะ เอฟ เอฟได้เวลาสำคัญแล้วนะคะ พับให้มันเป็นอันใหญ่ๆ เสร็จแล้วเปิดใหม่ และก็ ทุกคนคงจะรู้นะคะ ว่าเราจะต้อง จิ้มค่ะ เป็นปกติอยู่แล้วแหละ นี่นะคะสิ่งที่ฟินที่สุด และมันสามารถกางทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะ อ่ะ วางแบบนี้เอาอะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบนี้อ่ะ อันเล็กอันใหญ่อะไรได้หมดถังอะไรได้หมดนะคะเอามาอันเล็กๆนะ ลงไปรู มีคนเคยสอนมาพี่คนหนึ่งสอนมา เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แตกเอาเองแหละ และอย่างนะที่หนูอยากเล่นโอ้โหเกือบกิ้งตกไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอึ๊บ ขยายสลามสักนิดหนึ่ง ทุกคนก็ต้องเคยทำอยู่แล้วแหละ งั้นเราขอยืนนะคะ เพื่อความสะดวก ฮึบไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเหนื่อย อืมไม่ได้อ่ะ เราต้องยืดให้มันเต็มที่ก่อนนะคะ โอ้โห ยืดเต็มที่แล้วไหมอะเนี่ย ถือว่ายืดเต็มที่แล้วกัน โอ้ยอย่างก็ยังไม่ได้อยู่ดีอะค่ะทุกคน ซ้อมอีกนาน นี่นะคะ งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็คือยากมากเลยกว่าทำไมนะงั้นไม่ทำ บายบาย